สวัสดีครับพบกับแอดมินจากเพจหมาล่าเนื้อแล้วก็ Scarman Airsoft and Survival นะครับจากคำถามทางบ้านที่ถามกันเข้ามานะครับทั้งโทรสอบถามและก็คอมเมนต์แล้วก็ในกล่องข้อความจากเพจนะครับว่าเจ้า sniper ระบบสปริงอัดลมแบบนี้ครับสามารถยิงสัตว์ปีกไซส์เล็กไซส์กลางอย่างเช่นนกหรือไก่ได้หรือเปล่านะฮะซึ่งวันนี้แอดจะมาทดสอบให้ชมกัน ตัวนี้จะเป็นMB01 นะครับเวอร์ชัน2022 และเป้าที่เราจะทำการทดสอบเป็นเป้าสมมุตินะฮะเป็นนี่เลยกระป๋องแก๊สหนาๆตัวนี้เลย นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถทำลายล้างเจ้ากระป๋องนี้ได้หรือเปล่านะครับเปรียบเทียบว่าเป็นสัตว์ปีกนะฮะ อ่ะมาชมกันวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับผลัก ดึงเข้าหาตัวนะครับอันนี้ได้รับการเปลี่ยนสปริงเพิ่มความแรงให้เรียบร้อยนะครับบริการฟรีๆจากทางร้านเลยตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าทางร้านนะครับ โอ้โห หมุนนะครับ หยุดหรือยังโอเค <laughs> หยุดแล้ว มาดูความเสียหายกันครับ นี่นะครับเต็มเต็มเลยโอ้เข้าไปแล้ว ครับโอ้ยังเย็นๆอยู่เลยในกระป๋อง นะครับ MB01 นะครับได้รับการพิสูจน์และยืนยันแล้วว่าสามารถนะครับทำลายกระป๋องแก๊สหนาๆกระป๋องนี้ได้นะครับซึ่งมั่นใจในความรุนแรงและประสิทธิภาพและความแม่นยำได้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถข้อความเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเพื่อสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ